เอามายังโอเคโอเคสวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่ในเกม ไอเอาชื่อนะ เอาชีวิตในวัยเด็กของฉันหนึ่งร้อยวันเองผม มาดูผมได้มาสิบสี่แล้วสิบสามก็ ผ่านมาแบบไม่ถ่ายคลิปนะ มาดูสิบสี่ว่าสิบสี่เป็นไง เออฮะทำไม ไปจีบได้งั้นเหรอ เออ ถ้าโดนตัวเพื่อนไปไง อ๋อจะล้มแล้วก็มีเรื่อง เราเรานี่ที่ฉันจะไปหาแฟนไหม ไปหาแฟน นี่วันนี้ครับ
Lemna.
โอเคโอ้มันดังมันดังมันดัง
Huh?
อย่าเพิ่งจุบดิไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย ฮ่าฮ่าไปเลยไปเลยไอ้สัตว์มึงมึงรีบโตเกินไปเพื่อน ไปสิบห้าเป็นไรกัน การนอน จิว อืมตื่นตื่นมาตื่นแล้วใครได้เสียงพัดลมช่างมันนะ โอ้เออตื่นแล้ว เอาเลิกข้างซ้าย ว้าย โอเค มาละ จึ๊บมาถึงตอนไปเรียน ใช่ปะไม่ใช่หรือเปล่าไม่รู้อะ โอ้ไปเลยเฮ้ยมาละมาเรียนสายวะ ไอ้นี่ใช่กูเนี่ย
Lemna. Minota tapa.
ทำไมกูเปลี่ยนไปวะ อืมทำไม ออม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 เพื่ออะ เพื่อ มึงมึงอ้อมเพื่ออะไรเพื่อน เริ่มใหม่กูว่า ใช่แค่ ทำไมเดินไปทำเพื่อนเพื่อนเพื่อนนั่นเหรอ น้ามามาที่เพื่อน บ๊อบบี้บ๊อบบี้ อ่าคืออะไร อยู่ในกลางป่าแล้วโดนสัตว์เอ็นเฮดกินตาย ไม่ใช่ <laughs> ไปกันเลยมึงบ้าป่ะ สิบหกเหมือนกันเป็นไร อ๋อก็ต่อจากสิบห้าเลยนะ อืมอืม เอ้ยขาวมันกระโดดน้ำมันเหรอ ยูฮูกระโดดน้ำดีกว่าเว้ย อืม ไม่ไม่ไม่เพื่อนกูกดผิด no the jump กัน จุ๋ม เฮ้ยสนุกจังเลย กูเริ่มใหม่ไปเหี้ย กูต้องจำด้วยใช่ไหม เฮ้ยเริ่มมาดิ จำไปกระโดดวับกันเลยวิ่ง วิ่งจุ๋ม วีวิววิวล่ะ เป็นเชี่ยอะไรกัน มึงมึงเออมึงไปเสพมันกันเหรอฮะ เมื่อไหร่จะอายุสิบแปดแล้วคะ นี่เมื่อไหร่จะโตเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Limimina Nola?
ไอ้ยังกับเด็กเป็นคนญี่ปุ่นปะวะ เดี๋ยวเกมไอ้เหี้ย ถอดปลั๊ก จุกกูว่าแล้ว What the fuck เธอถอดปลั๊กเหรอ
Telegram Melina. No, no.
อืม อืมว่าผิดพลาดแล้ว เอ้าสัตว์สะพานอีกเหี้ย โอเคกลายเป็นไอ้ลำบึกนี่ อืมติดโทรศัพท์ไปซะ No yes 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 เอาเอาคนนี้เอาคนนี้ สวยดีผมชอบ วู้ฮู้ ก็เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคไม่รู้เมื่อกี้เป็นไรนะ What อ่าน่าจะเป็นการดาวน์โหลดนะ โอเคทุกคนกลับมาแล้วไม่รู้มันมันเชี่ยเหมือนกันไม่รู้มันขึ้นไหมรอบเนี้ย มาเริ่มกันเลย ต่อไปเป็นอะไรอ่าไปขึ้นลิฟต์เป็นลิฟต์ใช่ไหม
Telegram Melina.
มาเดทแน่เลยผมว่า
Armana Guy.
เอ บี บี ดีเออผมชอบเล่น อาร์ วี อยู่ที่นี่ก็เต้นแถวแต่เดี๋ยว เอาเสื้อผ้าหน่อยดีครับ ว้าว ว้าวแชบแชบแชบ หืม โอเค what the fuck โอเค อุ้ยอุ้ยเธอซื้อร้านเพชรงั้นเหรอ โอ้เอาไหนดี ไม่ได้นะ
Ah, Branga. Nufaha.
เอาก็แต่ไอ้ไอ้เชี่ยก็มีก็กูมีแค่ร้อยเดียวแบบ วู้ มึงจะดีใจทำไมวะเพื่อน เยอะมากไอ้สัตว์โฆษณาเยอะมาก โอเคไม่ใช่ โอ้กูโตมาเหมือนพ่อเลยนะ อืม อันนี้คือ เล่นเหมือนเดิมใช่ไหมกูว่า Hi, we got how you โคตรมึงนามึงเยอะมากเลยนะ
ควรจะลองไปโหลด
เกมมาละ พอยี่ห้าปั๊บกูกูเลิกเล่นแน่นอนเปอร์เซ็นต์ no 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 มึงจะจำจริงเหรอ เพื่อน อย่าคิดอย่าคิดสั้นนะ เอา what the fuck โทรศัพท์มึงเป็นแล้ว พี่เบา ดีใจไอ้สัตว์แต่กูมันก็เสียดาย มันกำลังเดินไป อายุยี่สิบสามไปเริ่มเรียน นี่กลับมาเดินใหม่ นี่น้องสาว ว้ายผู้ชายไม่นะอย่าไป สู้ แล้วปะอันนี้คือ มันมันพูดเชียร์มันไม่รู้เรื่องเลย ไม่เดี๋ยวไปกูรีบกูเลิกรีบเดี๋ยวกูว่าแล้ว โอเคกูว่าแล้วแกต้องมีโฆษณา มึงยี่สิบห้าอ่ะ อืม อืม ตักตัก เอ้ยนิวดี อืม
Branga.
เอากาแฟมาให้ โอ้ยไม่เห็นดีเลย เอ้ย
Naramai Luna.
อีมึงนี่ ชื่อเป็นนาเศร้านะ มันหนึ่งกูว่า อายุยี่สิบหกเปลี่ยนร่างใช่ไหม เปลี่ยนไหม โอ้ไอที่ไม่เปลี่ยน โอ้ อันนี้อันนี้มันต้องดูโฆษณาไม่อยากดู เฮ้ย เอ่อจำจีมะเขือเปาะแปะกระเทาะหน้าแว่นพายเรือออกแอนอาบน้ำหน้าอาบวัดเอากระจกที่ไหนส่องเยี่ยมเยี่ยมมองมองคนคนห้องหูโอเคนี่ What the fuck เฮ้ยมึงโคตรบ้าเลย โอเคไอ้เหี้ยแม่งต้องรีบออกก็เข้าใหม่ โอเค โอเคเดินถึง อืม เชี่ยอยู่ ซื้อรถงั้นเหรอ โอ้ไอ้เหี้ยมันความแพงไม่ต่างกันเลย โอ้โห เอาเลือกอันที่แพงกว่า ไปแล้ว อายุสามสิบ น้องอายุสามสิบใช่ไหมวะ เงี้ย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  โอ้ย วายผู้ชายไม่วัดเตอร์ไปอย่างนี้ไปเออ อืมไม่สน โอ้โหชนะเว้ย สำหรับเกมเนี้ยนะกูขอตัวลาไปก่อนกัน ถ้าใครชอบไอเกมเชียเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยทุกคน วันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย